ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายอา่านที่เจ็ดอย่างสบายสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะหยุดนิ่งนงให้ตรึกนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสใสอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างไม่ชัดก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปตั้งใจเกินไป ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายในวัตถุประสงค์การนึกถึงดวงใสองค์พระใสๆกับเรืหายใจของเราเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพาน และก็เป็นต้นทางที่เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ราลึกอย่างแท้จริงของเราให้หยุดใจเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายฝึกกันให้ได้อย่างนี้ทุกๆวันอย่ายขาดเลยไม่แต่เพียงวันเดียว เราะว่านี่คือกรณียกิจเป็นงานที่แท้จริงของเราที่เราเกิดเกันมาเป็นมนุษย์นี้สิ่งที่เราปรารถนานะมีรวมประชุมอยู่ในพระธรรมกายในตัวของเราทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นมันฝึกฝนอบรมใจของเราไปทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยจะเพลียจะง่วงจะเจ็บไข้ได้ป่วยภารกิจเยอะก็ตามให้ตั้งใจปฏิบัติตามกันไปเถิดเพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้ปัะตุประสงค์อื่นยังเป็นเรื่องรองลงมานะแต่การเข้าถึงวัตนตรัยนี่เป็นเรื่องหลักแล้วก็เราสามารถเข้าถึงได้ กำเรามีความเพียนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชาถ้าได้อย่างนี้เราก็จะสมหวังกันทุกๆคนเราจะตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะ ให้บุญทั้งหมดมาร,รวมกันเป็นจุดเดียวกันและเราก็จะได้อธิษฐานอธิษฐานจิตตั้งผังสำเร็จของเราไปเป็นอธิษฐานบารมีให้รอบคอบเพื่อจะได้บุญนี้จะได้เป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุนให้การสร้างบารมีของเรานะี่ย มันยิ่งยิ่งเงินไปเมื่อเรามีเป้าหมายของชีวิตจะไปสู่ที่สุดแห่งดำเราก็ต้องสั่งสมบุญให้มากๆบุญจะสั่งสมได้มากก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบุญให้มากอห้สมบูรณ์เป็นมีรูปสมบัติทรัพสมบัติ คุณสมบัติราบยศสรรเสริญสุขมรรคผลนผิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้นอย่างนั้นก็ต้องมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติปริวารสิ่งแวดล้อมสิเกอนหนุนการปฏิบัติธรรมการสร้างบารมีในภพชาติต่อๆกันไปสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้แหละ ที่เราจะต้องประกอบเหตุประกอบเหตุด้วยการสั่งสมบุญบารมีให้ดีเม,มีบุญแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตให้รอบครอบอธิษฐานให้รอบครอบเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลัดหลงจากโมกน,นะไปที่อื่นหรือมัวแต่เพลิดเพลินอ,อยู่ในทาง,งโลกกับ อธิษฐานเอาบุญมาช่วยชีวิตปัจจุบันซึ่งกำลังสร้างบารมีอยู่ให้เราสมบูรณ์ด้วยโพกษ์สมบัติในการประกอบสัมมาอาชีวะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขประพฤติธรรมได้พบพระธรรมกาย ให้หมดในสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบาร,รมีเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญเนีลูกนะอย่าส่งใจไปที่อื่นให้ประคองใจไว้ในตัวและนอกจากนี้แล้วเราก็จะต้องนึกถึงบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้บรรพบุรุษบุปกาลีหมู่ญาติของเราพ่อแม่ปู่ญาตายายญาสนิทมิตรสหายผู้ที่เป็นทีล์ของเราที่ละโลกไปแล้วนะไปอยู่ในภพภูมิต่างๆไม่ว่าสุคติภูมิหรือทุคติภูมิล้วนต้องการบุญที่เราจะอุทิศไปให้นี้ทั้งสิ้น ในทุกติภูมิที่มีทุกมากทางก็จะได้ทุกน้อยมีทุกน้อยก็จะได้พ้นทุกทานในสุกติภูมิจะมีสุขน้อยก็จะได้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็จะได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในอวัยภูมิบางพบภูมิเนี่ยเราอุทิศไปด้วย วิธีธรรมดาไปไม่ถึงหมู่ญาติเพราะว่ากำลังของเรามันไม่ถึงจะต้องอาศัยวิธีพิเศษซึ่งก็จะต้องอาศัยอานุภาพของมหาปูจา่จนญยาจารย์ทุกท่านมีพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยา,าจารย์ของเราเป็นต้นช่วยนำบุญนี้ไปให้กับท่านเหล่านั้นหนักก็จะได้เป็นเบา บเบาก็จะได้พ้นในรับลดย่อนผ่อนโทษกันลงมาเพราะกำลังของเรามันมีจำกัดกำลังของท่านมันไม่มีจำกัดกับการอุทิศบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรของเราที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาทั้งในอดีตและปัจจุบัน อดีตกนับพบนับชาไม่ทุนปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ในยามที่อกุศลเข้าสิงจิตและตัวเราหรือกายมนุษย์เนี่มันเหมือนกับเป็นสนามประลองยุดระหว่างบุญกับบาปเนะี่ยมันอยู่ในตัวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นมือ เราได้เบียดเบียนเขาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมันก็มีวิบากกรรมเป็นผลซึ่งทำให้มาเป็นอุปสรรคในชีวิตของเราอุปสรรคในการสร้างบร,รมีของเราแต่มันก็มีวิธีทางที่จะพ่อหนักเป็นเบาเบาเป็นหายเนี่ยก็คือจะตั่งอุทิศบุญที่เราสั่งสมไว้เนี่ย เอาไปใช้ตรงเนี้ยอุทิศไปให้เขาปุญนนี้ก็จะไปชำระล้างบาปอากุศลที่ผูกเวรกรรมกันน่ะหนักเป็นเบาเบาเป็นหายแต่เราก็ต้องทำบ่อยๆซ้ำๆกันไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละเพราะว่าคู่กรรมคู่เวรของเรามันมีมาก มีมากเพราะว่าเราเวียนว่ไยตายเกิดมานับพบนับชาติมีทวนมันก็ต้องทำตลอดเวลาหละเรื่องบุญจนหมดอายุไขแล้วก็ตั้งอุทิศไปเงี้ยตลอดเวลาหนะนักจะได้เป็นเบาเบจะได้อายเป็นอโหสิกรรมกันไปซึ่งมันก็จะมีผลดีต่อการสร้างบารมีของเราต่อไปในพบบึงหน้า ลรบางอย่างเนี่ยเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นแต่เบียดเบียนตัวเองแม้เบียดเบียนตัวเองก็มีวิบากการรมรองรับนี่มันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นเพามันมาอย่างนั้นเพราะว่าอย่างมานก็าจะมึงคับพัญชายอยู่บุญที่เราทำนี่แหละก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งอีก ที่จะมาแก้ไขวิบากกรรมวิบาการส่วนตัวนี่แหละที่เราก็ไม่เข้าใจว่าเราทำวนตัวแล้วมันทำไมมีผลได้ชื่อว่าเป็นผู้เบียดเบียนตนเองแล้วก็มีวิบากกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็มีอยู่นี่เป็นของส่วนตัวก็ยังก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้อีก ก็แปลว่าชาติหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยที่เราจะได้บุญเน็ตเน็ตโดยไม่ต้องเอาไปใช้แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมต่างๆเนี่ยยังไม่เคยมีเลยดังนั้นมันถึงทำให้เราต้องเวียนไหวตายเกิดนับพบนับชาติกันไม่ว่าจะทำบุญหรือบาปล้วนมีผลอันยาวนานทั้งสิ้น บุญก็ส่งผลยาวนานบาปก็ยาวนานแต่บาปยาวนานกว่าตรงนี้แหละที่เรายังขาดแคลนความรู้ตรงนี้และความรู้นี้ไม่รู้ก็ไม่ได้รู้แล้วไม่แก้ไขก็ไม่ได้อีกเหมือนกันไม่แก้ไขมันก็จะเป็นอยู่อย่างเนี้ยเลื่อยกันไปเลย ทีนี้มันมีวิธีย่นระยะเวลาชีวิตในสังสารวัตรที่จะให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราปรารถนาร่วมกันอย่างรวดเร็วเนี่ก็คือต้องละชั่วทำดีอย่างเดียวแล้วก็ททำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละชาติที่เกิดมาต้องทำอย่างนี้ ต่หากเราไม่ปรารถนาที่จะอยู่พันนิวัตตะก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆแม้อยู่พันนิวัตตะก็ยังต้องทำอย่างนี้ละชั่วคือบาปอกุศลไม่ทำเลยทำดีล้วนๆในกุศลกรรมบท ล้วก็ในบุญยกริยวัตถุกับบารมี30มสิบทัศลรวก็ทำใจให้บริสุทธิ์โดยการเจริญสมาธิภาวนานี่แหละคือถ้าชาติไหนเกิดมาทำอย่างนี้อย่างเดียวพบชาติข้างน้าก็ยืยย่นเวลาลงมาถ้าเราทำพร้อมๆกันไปเป็นทีมทีมเราก็หนาแน่น ทีนแห่งความดีหรือพลังแห่งความบริสุทธิ์พลังสะอาดเนี่ยถ้ามีมากมันก็จะแก้ไขพลังที่ไม่บริสุทธิ์ที่มีอยู่เยอะนั้นไอ้มันหมดสิ้นไปได้พลังแห่งความดีของหมู่คณะเราถ้ามันขยายมันกว้างออกไปเนี่ยมันก็สามารถจะไปสู้ลบปลบมือกับพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ได้ ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากพอๆกันนี่แหละบนสวรรค์ชั้นดุสิตวงบุญพิเศษที่ลรคุณกัค่าดุสิตบริวงบุญพิเศษจริงๆสมาชิกน่ะมันเยอะที่ลงมาเกิดสร้างบารมีแต่กระจายกระจายกันไปพยายามกับหมบังไม่ให้รู้เรื่องราวนี้ และกรเตริงไปติดในที่ต่างๆในเรื่องราวต่างๆในรูปเสียงกิรสสมัติธรรมลมคนสัตว์สิ่งของมีพนันธนาการของชีวิตกันไปจกนกระทั่งหมดอายุขัยกันไปอย่างนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องมารวมกันมาให้ได้อีกจะได้มีพลังบริสุทธิ์ได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะๆก็จะสู้ลบๆมือกับ พลังไม่บริสุทธิ์ของพยามารได้เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะลูกนะในทุกๆุกอาทิตย์ที่เรามาประชุมรวมปฏิบัติธรรมกันเราก็มาเพื่อการนี้แหละใครอยู่ใกล้ที่ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดทุกอาทิตย์ก็ควรจะมาประชุมร้อมเง,งนมารวมเัิน ดังนั้นในตอนนี้เราก็หยุดใจให้นิ่งนิ่งให้ใจใสใสระลึกนึกถึงบุญของเราเมื่อใจเรานิ่งแล้วแต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเราก็ทำให้มันนิ่ง้วก่อนตอนนี้อยู่ในช่วงที่เ,เราจะทำใจให้หยุดให้มันนิ่งนิ่ง โดยตรึกนึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใสหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสใสอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะหรือถ้าไม่ชอบนึกในมิตรไม่ชอบนึกภาพ แล้วก็หยุดใจนิ่งอย่างเดียวตรงกลางกายแล้วก็ปลอกครองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอรหังเรื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ